พุทธศักราช 2500 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมืองหลวงเก่าที่หลับใหล ท่ามกลางซากโบราณสถานอันยิ่งใหญ่ มีวัดร้างแห่งหนึ่งที่ยืนหยัดผ่านกาลเวลามาอย่างเงียบงัน วัดราชบูรณะ พระปรางประธานที่ยิ่งใหญ่ แม้ปูนปั้นจะกะเทาะร่อน เผยให้เห็นอิฐแดงเก่าแก่ ก็ยังคงตั้งตระหง่านท้าทายแดดฝน สำหรับนักท่องเที่ยวและผู้มาเยือน ที่นี่คืออนุสาวรีย์สถานแห่งประวัติศาสตร์ที่เงียบสงบ เป็นเพียงภาพสะท้อนความรุ่งเรืองในอดีตของอโยธยาที่จบสิ้นไปแล้ว แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ร่วงรู้ว่าเบื้องลึกใต้พระปรางองค์นั้น มีความลับอันยิ่งใหญ่ถูกผนึกไว้ ความลับที่เริ่มต้นขึ้นเมื่อกว่า 500 ปีก่อน จากโศกนาฏกรรมยุทธหัตถีของสองเจ้าชาย สู่ปณิธานของสมเด็จเจ้าสามพระยา ผู้ทรงสร้างวัดแห่งนี้ขึ้น และทรงบรรจุมหาสมบัติล้ำค่าจากทั่วทุกสารทิศลงในกรุใต้ดิน เพื่อเป็นพุทธบูชา และเพื่ออุทิศแด่ดวงพระวิญญาณของพระเชษฐา กาลเวลาได้ลบเลือนความทรงจำเรื่องมหาสมบัตินี้ไปจนเกือบหมดสิ้น จนกระทั่งตำนานกระซิบได้ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง ในกลุ่มคนผู้ถูกครอบงำด้วยความโลภ เรื่องเล่าถึงทองคำที่กองสูงดั่งภูเขา ถึงเครื่องราชกุศภัณฑ์ที่ประเมินค่ามิได้ ได้จุดประกายแผนการปล้นครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แผนการที่จะปลุกไม่ใช่เพียงมหาสมบัติ แต่คือคำสาปที่หลับใหลให้ตื่นขึ้นมาพร้อมกัน เรื่องราวการปล้นครั้งประวัติศาสตร์นี้ ไม่ได้เริ่มต้นจากกลุ่มโจรผู้เชี่ยวชาญ หากแต่เริ่มต้นจากกลุ่มชาวบ้านธรรมดาธรรมดาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พวกเขาคือคนที่เติบโตมากับตำนานกระซิบ เรื่องเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ที่ส่งต่อกันมา เรื่องราวของมหาสมบัติแห่งกษัตริย์โบราณที่ถูกผนึกไว้ใต้พระปรางวัดราชบูรณะ ความโลภเมื่อรวมกับความเชื่อจึงได้กลายเป็นแรงผลักดันที่มิอาจต้านทาน การประชุมลับได้เริ่มต้นขึ้นในบ้านไม้หลังเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ในมุมมืดของเมือง พวกเขาไม่ใช่กองทัพ แต่คือกลุ่มคนผู้มีความฝันเดียวกัน คือความร่ำรวยในชั่วข้ามคืน การวางแผนเป็นไปอย่างรอบคอบ มีการลอบเข้าไปสำรวจวัดในเวลากลางวัน ปะปนไปกับนักท่องเที่ยว